อุปสรรค เป็นสิ่งท้าทาย เป้าหมายคือความสำเร็จ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอเช่นเดิมนะครับ ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ถ้า จะกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านก็คือเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับเมื่อ สมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็ เขาเรียกว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพงนะครับก็ได้มี พี่น้องประชาชนมากมายนะครับได้ หลั่งไหลไปพึ่งพาบารมีใบบุญของหลวงพ่อนะครับในยุคนั้นก็ จนทำให้หลวงพ่อ นะครับโด่งดังมีชื่อเสียงกระชอน ไปทั่วนะครับในยุคนั้น นะครับยันมาถึงปัจจุบัน นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำบารมีของหลวงพ่อมาเผยแพร่นะครับ จะนำมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับที่ เป็นมีดขนาดพกพาที่เป็นไซส์ที่น่ารักมากๆนะครับ8 นิ้วรวมด้ามด้วยฝักนะครับ จะมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้ศึกษา ดูความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับ เดี๋ยวก็เรามาชมกันเลยนะครับ นะครับก็ชมบริเวณภายนอกกันก่อนนะครับ คราบไข่ความเป็นธรรมชาติก็ชัดเจนมากนะครับ ไม้ก็จะ แห้งเบาไม่มียางนะครับ ก็เป็น มีดที่มีความสวยงามมากๆนะครับ คลาสสิก นะครับนี่ชัดเจนมากเลยงาก็ เป็นงาช้างแก่นะครับเนี่ย จะ ฉ่ำเป็นสีน้ำผึ้งนะครับ พี่น้องก็จะ เห็นได้ชัดเจนนะครับร่องรอยการแตก ลายงานะครับ นี่จะให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับเนี่ย ชัดเจนมากเลย สวยงามมากๆนะครับงา นะครับคราบไข่ความเก่า ธรรมชาติถือว่ามาเต็มมากๆนะครับเล่มนี้ นะครับก็จะเน้นให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับนี่ก็ แม้ก็เป็นแม้โบราณทางพยุหะนะครับ ชัดเจนมากเลย ก็เปอร์เซ็นต์เงินสูงนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นมีดที่ มีความคลาสสิกอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมได้สะสมมานะครับ จะให้พี่น้องชมบริเวณภายนอกเห็นกันชัดๆก่อนนะครับ ผมก็ จะเน้นนะครับ ซูมให้พี่น้องเห็นกันชัดๆเลย นะครับนี่แหละก็จะเน้นให้ กล้องจับ นะครับให้อยู่ตรงหน้ากล้องชัดๆเลยพี่น้องก็จะได้พิจารณานะครับ นะครับเนี่ยผมก็วางที่ฝ่ามือนะครับพี่น้องก็จะได้เปรียบเทียบ ความยาวความคลาสสิกที่เป็นขนาดพกพา นะครับใส่กระเป๋าตะพายเล็กๆนี่ก็ สะดวกมากนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมาก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ด้วยแก่นแท้ของหัวใจนะครับก็ขอมอบสิ่งดีๆให้พี่น้องเช่นกันนะครับผมก็ จะ ได้นำ มีดที่มีความเก่า ธรรมชาติมาเต็มให้พี่น้องได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับนี่ก็เป็นบริเวณภายนอกนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชม บริเวณภายในของมีดเลยนะครับ เนี่ย ถอดออกจากฝักแล้วเมื่อสัมผัสแล้วก็ คลาสสิกมากนะครับ ประจักษ์ด้วยสายตา นะครับสัมผัสแล้วสบายตาจริงๆนะครับเนี่ย เหล็กก็เป็นเหล็กที่ มีความเก่านะครับ พอส่องดูแล้วมันก็ น่าจะมีส่วนผสมของ โลหะอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับเนี่ยดูเนี่ย สวยงามธรรมชาติมากๆนะครับ แล้วก็ ร่องรอยการตี นะครับการตอกด้วยมือก็จะชัดเจนมากเลยนะครับนี่สวยงาม นะครับร่องเลือด ก็จะ สังเกตดูจะเป็นรอยเป็นคลื่นๆนะครับ อันนี้ก็ นี่แหละการตอกด้วยมือนะครับพี่น้องก็จะ ได้ มั่นใจนะครับเมื่อสัมผัสแล้ว นะครับท่านใดที่ต้องการสนทนาหรือพูดจากันโดยตรงก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร 097 999 1983 นะครับ จะได้ คุยกันโดยตรงนะครับคนเราเมื่อ ได้พูดได้คุยได้สัมผัสกันโดยตรงมันก็จะ เข้าใจมากขึ้นนะครับเนี่ย ก็โทรมาได้นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับนี่แหละก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับ นี่การเข้ามีดก็ ชัดเจนมากนะครับแน่นร่องรอยการเข้ามีดนะครับ ก็เป็นเสมาใบโพเต็มใบที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับ นี่คราบไข่ต่างๆ สัมผัสแล้วดูง่ายจริงๆนะครับ นี่แหละผมก็จะเน้นนำมีดที่มีความคลาสสิกดูง่ายมาให้พี่น้องได้ชม นะครับด้วย บารมีของหลวงพ่อนะครับก็ ใครที่ได้ผ่านมาพบเจอก็ถือว่ามีบุญวาสนานะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับวัตถุมงคล ไม่ใช่ว่า ใครๆอยากได้ก็ได้ทุกคนอันนี้ไม่นะครับต้องเรียนกับพี่น้องเลยเราต้องมีความรักมีความศรัทธาและคู่ควรด้วยนะครับ เราต้องเป็นคนที่ คิดดีทำดีนะครับ เป็นคนเจริญสวดมนต์ภาวนานี่เราต้องจูนจิต จิตเราให้ไป สัมผัสกับบารมีของหลวงพ่อนะครับ มีดยิ่งจะมีความเข้มขลังมากนะครับเนี่ย นะครับก็เหมือนวันนี้แหละเนี่ยผมก็มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องได้ชมได้เห็นได้ดูกันนะครับได้พิจารณากัน มีดที่มีความสวยงามและคลาสสิกนะครับ ดูง่ายมากๆนะครับ นี่จะเน้นวางที่หน้ากล้องให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันเลย นะครับ ด้วย ประวัติศาสตร์ที่ น่าจดจำและศึกษานะครับวัตถุมงคลมีดเทพสตาของหลวงพ่อเดิม ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ ที่โด่งดังมากๆเลย นะครับก็ถือว่าเป็นมีดเทพสตรา เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมที่คนนิยม เช่าบูชาไปเพื่อ ปกปักรักษานะครับ พุทธคุณก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับครอบจักรวาลเลย ไม่ว่าจะทำมาค้าขาย เดินทางการเจรจาต่างๆนะครับ นี่ บารมีของหลวงพ่อจะหนุนเราทุกอย่างเลยนะครับ ก็ด้วยประสบการณ์จริงที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ สัมผัสมาแล้ว ด้วยวิบากกรรมของผมเองนะครับก็ได้เจอกับ มนต์ดำนะครับเล่นงาน คุณไสยมนต์ดำนะครับแทบเอาชีวิตไม่รอด ก็ ต้องขอบพระคุณ ที่บารมีของหลวงพ่อเลยนะครับ ที่ ปกป้อง นะครับต้องพูดว่าปกป้องชีวิตผมเลยก็ว่าได้นะครับ ทำให้ จาก แทบเอาชีวิตไม่รอดนะครับพี่น้อง ทำให้ผมมีลมหายใจมีร่างกายที่แข็งแรง ดีขึ้นอย่าง น่ามหัศจรรย์เลยนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า เป็นประสบการณ์จริงนะครับทำให้เป็นบ่อเกิดมหากำเนิดแห่งศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับทุกๆเดือนก็ ต้องเจียดเวลานะครับไปกราบไหว้ ขอพรครูบาอาจารย์ทุกๆเดือนเลยนะครับบางทีเดือนละ ครั้งสองครั้งนะครับแต่ก็ต้องไปตลอด นะครับ ก็เป็นโซนแถวจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ ครูบาอาจารย์ท่านพำนักอยู่แถวนั้นนะครับ หลักๆก็ไป นะครับวัดหลวงพ่อเดิม วัดหลวงพ่อลุ่งนะครับที่อยู่ใกล้กัน บางทีเราไปก็อาจจะผ่านไปวัดหลวงพ่อลุ่งก่อนก็ได้นะครับตรงหน้า กองบิน4นะครับหลวงพ่อลุ่งท่านก็ นี่แหละนะครับเป็นแหล่งชุมนุมพระเกจิอาจารย์ที่ มี วิชาอาคมเข้มขลังมากๆนะครับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย นะครับแล้วก็ พอไหว้หลวงพ่อลุ่งเสร็จบางทีก็ไป ถ้ามีเวลาก็จะแบ่งปันไปหลายๆที่นะครับในแต่ที่ช่วงระยะเวลาที่ไป นะครับแล้วก็ หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้ก็เป็น พระเกจิอาจารย์เป็น พระเถราจารย์อมตะที่มีความโด่งดังมากๆอีกท่านหนึ่งนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย นะครับนี่แหละด้วยบารมีของเราได้ไปสัมผัสกับ รอยอริยธรรม นะครับที่มีความรุ่งเรืองมาตั้งแต่โบราณ นะครับ อย่างวัดปากคลองมะขามเฒ่านี้ก็หลวงปู่สุขท่านก็ มีความเชี่ยวชาญนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับเนี่ยก็ สุดยอดมากนะครับ ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหา โดยเฉพาะหลวงปู่สุขนะครับก็ลูกศิษย์ของท่านนี่ก็ เป็น กรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์นี่ก็ถือว่าสุดยอดอีกท่านหนึ่งนะครับเพราะว่า เสด็จเตี่ยกรมหลวงเนี่ยท่านไม่ใช่ว่าจะไปเป็นลูกศิษย์ใครง่ายๆนะครับท่านต้องพิสูจน์ ว่า ครูบาอาจารย์ที่จะเป็นครูบาอาจารย์ของท่านนี่ จะผ่านไหมอย่างนี้เลยนะครับ เพราะนั่นก็ ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลอง มะขามเฒ่านะครับ เลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็นี่แหละก็จะไปหลากหลายนะครับหลายที่ นะครับ ชัยนาทนี่ก็หลวงพ่อกวยก็ไปนะครับหลวงพ่อกวยก็ นะครับโด่งดังมากๆอีกท่านหนึ่ง นี่แหละ ด้วยบารมีของท่านนะครับ ใครไปขอพรก็ สมหวังดังความปรารถนา นะครับนี่แหละวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสมา พูดเรื่องราวเจริญรอยตามวัฒนธรรมที่ ดีงามนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มารีวิวมีดด้วยนะครับให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน นะครับ นี่แหละนะครับเราก็ อย่างผมเนี่ยผมชอบ ก็ถือว่า จะกึ่งเก่ากึ่งใหม่นะครับแต่ผมจะเน้นศรัทธาวัฒนธรรมโบราณมากๆนะครับ นี่พอเราสัมผัสแล้วมันก็ สิ่งเก่านะครับเราสัมผัสแล้วเราทำให้เรามีความ สุขใจนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อแต่ละชิ้นนะครับเมื่อเราสัมผัสแล้ว ขนลุกนะครับเรากราบไหว้บูชา อย่างมีดนะครับนี่อย่าง เรามาเราก็ต้อง มีการไหว้ครูนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเรานำไปแล้วเราไม่สวดมนต์ไม่เจริญภาวนานะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งเลยต้องอย่าง ทุกๆวันพฤหัสอย่างนี้ก็ต้อง นำบายสีนะครับมา ถวาย เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลนะครับชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ มีความรุ่งเรืองนะครับ เป็นที่ เมตตา เหล่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและเทวดาทั้งหลาย นะครับยิ่งเราสวดมนต์เนี่ย นะครับการสวดมนต์นี้จะทำให้เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองเราอยากอยู่ใกล้เรา นะครับเทวดาก็จะชอบอยู่ใกล้กับ คนที่ปกปักรักษาคนที่สร้างคุณงามความดีนะครับเนี่ยก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมาคุยกับพี่น้องอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็จะนำมาซึ่ง วัตถุมงคลที่หายากนะครับก็จะมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน ทันทีนะครับนำมีดที่มีความลึก เก่า ธรรมชาติสัมผัสแล้ว สบายตาสบายใจนะครับมาให้พี่น้องได้ชมได้ ศึกษากัน นะครับอย่างวันนี้ก็ นะครับเช้าวันจันทร์ก็เป็นวันที่สดใสนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกก็เย็นสบาย นะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อก็ทำให้เราหลับ นะครับ เขาบอกว่านอนหลับฝันดีจริงๆไม่ฝันหรอกครับเพราะว่าจิตเราสงบ คนที่มีจิตสงบก็จะไม่ฝันนะครับ จะหลับสบายตื่นมาแล้วก็ร่างกายสดชื่นนะครับ เอาละพี่น้องนะครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาพี่น้องก็จะได้ ทานข้าวทานปลาทานอาหารนะครับก่อนที่จะไปทำงานกัน สำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบการ รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ท้ายสุดสุดท้ายจริงๆก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ จงปกปักรักษาให้พี่น้อง มีแต่ความโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนก็ ขอให้บารมีหลวงพ่อจงปกปักรักษานะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ขอให้ สำเร็จสมความปรารถนา จงทุกประการจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ